แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 12 นะคะกันยายน 2564 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงแดงนั่นเองค่ะแล้วก็ในวันนี้ได้พบหน้าพบตากันนะคะพี่น้องคะนะ <laughs> หลายวันแล้วป้าหมอไปทำภารกิจนั้นก็คือไปหาอาชีพเพิ่มนะคะเนื่องจากว่าเจอวิกฤตนะคะเหมือนกับพี่น้องนั่นแหละเนาะเราจะอยู่อย่างนิ่งๆนะคะอาชีพเดียวนี่มันก็ไม่ไหวมันจะไม่รอดเอานะคะพี่น้องค่ะนะก็ไปหาอาชีพขายของบ้างอะไรบ้างทำกับข้าวขายบ้างนะคะพี่น้องค่ะนะไอเดียมีนะคะป้าหมอมีช่องเนาะป้าหมอตามรอยพ่อนะลองไปดูไอเดียนะคะพี่น้องค่ะนะลองดูเผื่อเป็นแนวทางเป็นไอเดียนะคะให้กับพี่น้องได้นะคะพี่น้องค่ะเคล็ดลับนะคะ ในการที่จะทำให้เรารอดและมีพลังทางบวกเข้ามานะก่อนหน้านี้ก็ได้พูดไปบ้างแล้วนะคะก็คือก่อนหน้านี้เราบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกนะขอให้เราได้รอดไปวันๆเดือนๆพูดแบบนี้นะคะรอดจริงค่ะพี่น้องค่ะนะแต่ว่ารอดอย่างหวุดหวิดรอดแบบจะตายเอานะคะต้องพูดใหม่ค่ะพี่น้องค่ะนะบอกว่าเดือนนี้รอดและให้มีเหลือใช้ก็คือเหลือกินเหลือใช้นั่นเองนะคะเวลาเราอธิษฐานจิตก็ให้มีคำนี้นะคะพี่น้องค่ะนะขอให้รอดนะคะแก้ไขปัญหาอุปสรรคได้และขอให้มีเหลือเก็บนะคะลองดูค่ะพี่น้องค่ะนะ มันก็จะรอดและก็มีเหลือเก็บนะคะไม่ใช่บอกว่ารอดไปวันๆรอดไปเดือนๆอย่างนี้รอดจริงค่ะแต่ว่าแค่รอดนะคะพี่น้องค่ะนะต่อยอดไม่ได้นะลองดูค่ะพี่น้องนะเล็กๆน้อยๆจากป้าหมอค่ะเอาละในวันพรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะว่าพี่น้องทั้งนะคะ8วันเกิดนั้นจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษมาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะขออนุญาตจับไพ่แทนนะคะพี่น้องวันอาทิตย์จำนวน4ใบด้วยกันนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะดูว่าลักษณะแล้วเนี่ยลักษณะการว่านะคะ อยู่กับบ้านกับช่องอยู่นะในวันพรุ่งนี้อยู่กับบ้านกับช่องอยู่นะคะนี่นะคะแล้วก็ยังคงโชคดีในเรื่องของบริวารนะคะคนในครอบครัวนี่อย่างนี้นะคะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีละค่ะพี่น้องแต่ว่าดูว่าเราจะเซ็งแล้วก็เบื่อนะคะเบื่อกับสถานการณ์ณขณะนี้สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์บางท่าน พี่น้องวันอาทิตย์บางท่านเนี่ยไพ่ทักก็คือในเรื่องของการวิตกกังวลและก็ไม่สบายโรคเก่ากำเริบนะคะอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะพี่น้องค่ะนะเราต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะอย่าประมาทนะยังไงแล้วเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้ดั่งใจเนาะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะค่อยๆนะคะป้าหมอคิดว่าน่าจะปรับนะคะเริ่มที่จะปรับตัวกันได้แล้วนะคะได้พอสมควรแล้วนะคะกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่อย่างนี้นะคะคือชีวิตของเรานั้นจะต้องเดินหน้าต่อไปนั่นเองค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะระมัดระวังเรื่องเดียวก็คือเรื่องของความวิตกกังวลและก็เรื่องของสุขภาพนะคะโรคเก่าจะกำเริบนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นทำนายโดยรวมบอกว่าติดดาบเหมือนกันนะคะในวันพรุ่งนี้ดูว่านะ อึดอัดนะมีเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้พี่น้องวันจันทร์นั้นตัดสินใจละค่ะพี่น้องค่ะนะยังคงที่จะ อยู่กับครอบครัวเหมือนกันค่ะพี่น้องวันจันทร์นี่อย่างนี้นะ คนในครอบครัวก็ยังคงให้ความช่วยเหลือนะคะ ทำกิจการร่วมกับครอบครัวแต่มีความรู้สึกว่าติดดาบก็คือเรื่องภาระ นะคะที่จะต้องรับผิดชอบเรื่องของภาระหนี้สินนี่อย่างนี้นะคะนะทั้ง8ดาบแล้วก็2ดาบสำหรับพี่น้องวันจันทร์ก็เตือนในเรื่องของสุขภาพเช่นเดียวกันกับพี่น้องวันอาทิตย์นะถ้าเป็นแบบนี้ก็เรื่องเอ็นข้อกระดูกนะคะพี่น้องแล้วก็สายตานะปวดเมื่อยนะคะนี่เนื่องจากว่าเราอาจจะทำงานหนักๆนะคะพี่น้องวันจันทร์นะอันนี้ก็จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเริ่มที่จะกำเริบละถ้าใครมีในเรื่องของเอ็นข้อกระดูกก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ไพ่ทักนะคะนี่ ยังไงแล้วเนี่ยก็ยังคงที่จะโชคดีนะคะ สักหนึ่งเรื่องสองเรื่องนะในส่วนของคนรักคนในครอบครัวนะคะนี่นะได้ร่วมฉลองความสำเร็จนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะ กับคนในครอบครัวนี่อย่างนี้นะอย่างดีก็คืออาจจะมีในลักษณะของข่าวดีนะคะ ฉลองความสำเร็จฉลองมงคลสมรสนี่นะสำหรับคนรักคนในครอบครัวละ พี่น้องวันจันทร์นะคะสำหรับ3ถ้วยเนาะยังไงแล้วเนี่ยก็ระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษละค่ะพี่น้องวันจันทร์นะคะโอเค มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะเนาะสำหรับพี่น้องวันอังคารไพ่ทักดีในเรื่องของการงานกิจการนะคะและก็ยังคงที่จะ ก็เรียกว่ามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนละพี่น้องวันอังคารนะคะแต่ว่าดูว่าจะไม่สบายเหมือนกันเนาะนี่นอนนิ่งเลยในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องนะเขาบอกว่าให้พี่น้องวันอังคาร พักร่างบ้างเนาะเนื่องจากว่าเหนื่อยเหมือนกันหรือตึงเครียดนี่อย่างนี้นะและในวันพรุ่งนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยโอเคแถมยังเครียดแล้วก็คิดหนักอีกต่างหากเนาะหลายเรื่องมารุมมาตุ้มคือพี่น้องวันอังคารป้าหมออยากจะบอกว่าก็ไม่รู้จะแนะนำแบบไหนนะคะก็คือให้เราปล่อยวางนะคะอันไหนก็แล้วแต่ที่พยายามที่จะแก้แกะนะในเรื่องปัญหาต่างๆและ ยิ่งแก้นะคะยิ่งรัดตัวเองนะยิ่งหนักเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยปล่อยวางนอนนิ่งๆซะบ้างใช้เวลาเป็นตัวเยียวยาบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะก็คือการปล่อยวางนั่นเองค่ะนะปล่อยวางให้ได้แต่ยังไงแล้วเนี่ยเรื่องการเงินก็ยังคงมีเม็ดเงินเข้ามาละค่ะพี่น้องแต่มันไม่มีเหลือเก็บนะอธิษฐานใหม่ค่ะพี่น้องค่ะนะให้เหลือกินเหลือใช้บ้างอธิษฐานแบบนี้นะถ้าเป็นแบบนี้นี่ได้เงินมาปั๊บนี่ก็จะต้อง นะเสียไปเลยทันทีนี่อย่างเช่นนะในลักษณะของเรื่องของพาหนะรถรานะคะที่เราจะต้องรับผิดชอบเขาเขาอาจจะ งอแงนะคะเราจะต้องซ่อมเขาหรือจะต้องจ่ายค่างวดรถค่าค้างอยู่หรืออย่างไรเนี่ยนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนี่เกี่ยวกับเรื่องของพาหนะนะพี่น้องวันอังคารดูว่าจะกลัดกลุ้มมากเลยเนี่ยนะอันไหนก็แล้วแต่อย่างที่เคยแนะนำเนาะถ้ามันหนักเราต้องปล่อยค่ะ ถ้ามันหนักเราต้องปล่อยค่ะพี่น้องวันอังคาร ต้องทำตัวเองให้เบาที่สุดณขณะนี้นะคะพี่น้องอย่าทำตัวเองให้หนักนะคะอันนี้จากประสบการณ์ของป้าหมอเองค่ะเนาะถ้าเราหนักเราก็จะเดินไม่ไหวนะคะพี่น้องวันอังคารอันนี้ก็คือข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะคะจากผู้มีประสบการณ์คือป้าหมอนะคะพี่น้องค่ะนะเอาอย่างนี้กันค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างนะคะสำหรับพุธกลางวันนั้นเนี่ยนี่นะคะมีพลังมีไฟนะคะควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ทุกเรื่องเลยนะคะนี่เลยนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพุธกลางวันก็ไม่ได้อยู่นิ่งนะคะยังคงทำงานหลายท่านอยู่เนาะ อย่างนี้นะอะไรที่สิ้นหวังไปแล้วพี่น้องวันพุธกลางวันจะกลับมามีความหวังใหม่ด้วยไพ่หนึ่งเหรียญโตๆนี่นะคะพี่น้องค่ะเนาะรวมถึงว่ามีโชคลาภมีข่าวดีนะคะในเรื่องทรัพย์สินด้วยในเรื่องมรดกด้วยนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ทั้งหมดที่พูดถึงนั้นเนี่ยพี่น้องวันพุธกลางวันดูว่าจะโชคดีแต่เพื่อนเลยนะ <laughs> เอาอย่างนั้นนะแล้วก็ไพ่ทักก็ดีนะบางท่านนั้นเนี่ยอาจจะก่อนหน้านี้ลูกค้าเนี่ยไม่ค่อยมีเข้ามาก็จะเริ่มมีลูกค้าเข้ามาละค่ะนะเหมือนกับการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะไปในตัวบางท่านว่างงานก็มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาละค่ะนะต่อไปนี้สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันป้าหมอถือว่าดวงเปิดนะคะอีกหนึ่งดวงค่ะพี่น้องค่ะโอเค มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะสำหรับพุธกลางคืนนั้นทำนายโดยรวมว่ายังไงคะ พี่น้องวันพุธกลางคืนทำนายโดยรวมบอกว่าแน่ออกเดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการประสานงานแก้ปัญหานะอย่างบอกก็คือหมอนัดไปหาหมอนะพี่น้องวันพุธกลางคืนแต่ก็บอกว่าถ้าสมมุติไม่สบาย ก็เริ่มที่จะหายนะพี่น้องค่ะเนาะเริ่มที่จะหายละสาวพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะนี่ต่อไปนี้และก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็คลี่คลายโดยเงื่อนเวลานะ6ดาบไม่ใช่แย่นะคะและก็นี่นะคะและก็ประคับประคองค่อยๆเดินนี่อย่างนี้นะรวมถึงว่ามีบริวารคนรักนะคะช่วยเหลือคือพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ถือว่าดีนะคะพี่น้องค่ะและไพ่ทักว่าไงคะไพ่ทักยังไงแล้วเนี่ยยังคงที่จะ ไม่สบายนะ แต่จะเริ่มหายละค่ะพี่น้องค่ะนะทนเอาหน่อยหนึ่งนี่หนึ่งเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยสบายนอนไม่หลับและก็ความคิดเครียดวิตกกังวลจิตตกก็คือตัวนี้ก็ไม่ค่อยที่จะดีนะคะพี่น้องณตอนนี้พี่น้องวันพุธกลางคืนถ้าเป็นอย่างที่ป้าหมอว่านั้นเนี่ยไม่ได้ร้ายนะคะพี่น้องค่ะนะเราอย่าคิดล่วงหน้าอย่าคิดไปก่อนนั่นเองนะมันไม่ได้ร้ายอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะในทุกเรื่องละนะฉะนั้นนอนให้หลับนะคะนอนให้หลับนะคะนี่อย่างนี้นี่นอนไม่หลับสุขภาพเราก็จะยิ่งถดถอยนะคะพี่น้องค่ะเอาอย่างนั้นกันค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืน มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีว่าไงคะ พี่น้องวันพฤหัสบดีว่านี่ก่อนหน้านี้นะคะป้าหมอทำนายแค่เคล็ดนะเพราะว่าเป็นไพ่พื้นดวงเนาะ10 ดาบ จบ เรื่องราวแย่ๆหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีนะคะแล้วก็ส่งมาด้วยดาบสมมงกุฎก็คือปัญหาต่างๆจบแล้วล่ะนะจบแล้วล่ะนะคะพี่น้องคะจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่แล้วก็ดีด้วยนะคะนี่ชนะเนาะในปัญหาต่างๆนั้นนะแล้วก็เรื่องการงานดีมีโปรเจกต์ในหัวเริ่มงานใหม่นะคะเริ่มกิจการใหม่คือพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะนี่นะหลังจากที่อาจจะล้มมาหลายเดือนนะคะพี่น้องก็จะเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะคะแล้วก็ไพ่ทักโชคดีในเรื่องความรักนะคะอารมณ์ดีนะคะมองโลกในแง่ดีขึ้นสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะก็ถือว่าดีค่ะพี่น้องค่ะเนาะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะพี่น้องค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นเนี่ยทำนายโดยรวมบอกว่ายังไงคะพี่น้องวันศุกร์ทำนายโดยรวมบอกว่านี่ก่อนหน้านี้ก็อาจจะ ผิดหวังนะผิดหวังในบริวารในคนรักนะผิดหวังในหุ้นส่วนหรือสุขภาพไม่ดีนะผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยผ่าตัดใหญ่ได้ด้วยในอย่างนี้นะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นี่อันนี้ก็จบเหมือนกันนะขอให้จบเหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะนะนี่แล้วก็พลิกปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องวันศุกร์ละค่ะเนาะแล้วก็โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์และได้อะไรมาแบบเบิ้ลๆนะว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะเนาะก็ถือว่าโอเคยอดเยี่ยมนะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะและก็ไพ่ทักเรื่องของการเงินนะใครที่ ช็อตเงินนะก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาละค่ะนะหมุนนะคะหมุนเข้ามาแต่ยังคงเป็นเงินหมุนอยู่นะคะทั้งหมุนแน่ Wheel of Fortune และ2เหรียญก็คือการหมุนนะถ่ายเทหมุนเวียนนะคะอย่างนี้นะมันยังไม่นิ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินฉะนั้นพี่น้องค่ะขอให้เราได้หมุนเงินคล่องก่อนนะอย่างนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะคะพี่น้องไม่ต้องไปจิตตกกับมันคือพี่น้องวันศุกร์ค่ะโอเคค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันเสาร์ไพ่ทักว่าไงนี่นะคะอุดมสมบูรณ์ขึ้นดีขึ้นนะคะ และในวันพรุ่งนี้ก็ตอบช่วยดีมากเลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะนี่นะบางท่านก็อาจจะศึกษาหาความรู้อบรมคอร์สสั้นๆนะคะไม่อบรมเองก็อบรมเพื่อนนี่สอนเพื่อนนี่ให้ความรู้คนอื่นหรือเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการบุญการกุศลนะคะพี่น้องค่ะนะบางท่านก็เริ่ม โปรเจกต์งานใหม่กิจการใหม่กำลังไปได้สวยนะคะอุดมสมบูรณ์นะแล้วก็โชคลาภเข้ามามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนในวันพรุ่งนี้นะคะก็ยังคงมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนสำหรับบางท่านนะคะที่เปิดกิจการขายของออนไลน์ก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันเสาร์ดีมากเลยทุกเรื่องด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะเอาอย่างนี้แล้วก็ขอให้ดีตลอดนะคะพี่น้องโอเคไหมค่ะเอาละป้าหมออวยพรนะคะให้พี่น้องทั้ง เนี่ย8วันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงละค่ะพี่น้องค่ะนะและก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องดังที่หวังนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ